ก็กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกครั้งนะครับวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างดอร์ทมุนด์เจอกับเซบีย่านัดเจอกันในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกประจำวันที่ 9 มีนาเวลาประมาณตี 3ตรงครับ มาที่เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับทีมดังจากลีกเยอรมันผลงานรวมของพวกเขาตอนนี้ไม่มีอะไรโดดเด่นครับชนะสลับแพ้แบ่งแต้มให้คู่แข่งนั้นไปหลายเกมวันนี้นี่เจอทีมดุอย่างเซบีย่าที่ถ้าเทียบกันจริงๆนี่ทางทีมเยือนเซบีย่าทำได้ดีกว่ามากผมว่าเกมนี้ดอร์ทมุนด์ต้องจัดเกมรับไว้ให้ดีแล้วล่ะครับไม่งั้นมีหวังพังแน่นอน มาที่ทีมเยือนเซบีย่านะครับทีมฟอร์มดุจากลาลิก้าผลงานส่วนตัวของพวกเขาก่อนหน้านี้ถือว่ายอดเยี่ยมครับชนะรวดมาหลายเกมติดพร้อมจะถล่มทุกทีมที่เข้ามาปะทะครับล่าชัยแบบเต็มสูบวันนี้นี่พบดอร์ทมุนด์ผมว่าการเฉือนชัยชนะกลับรังคงไม่ใช่เรื่องยากอะไรสำหรับเซบีย่าเลยครับ เกมนี้มองแล้วเซบีย่าพากำชัยครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ